ถึงเวลาโปรดของผมวันนี้เชฟบี้จะมาทำเมนูเจลลี่แบร์ซึ่งไม่ใช่เจลลี่แบร์ธรรมดาอย่างแน่นอนมันคือเจลลี่แบร์หมีแบร์บิ๊กยักษ์ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งงานนี้ไม่ใช่หมูหมูเลยเพราะเป็นการทำจอลลี่แบร์ที่มีขนาดใหญ่ที่จำเป็นต้องสร้างบล็อกขนาดใหญ่เพื่อมาหล่อหมีตัวนี้ซึ่งแค่การทำบล็อกก็เป็นปัญหาแล้วบอกเลยครับว่าการทำเองกินเองในครั้งนี้ใช้เวลานานที่สุดเท่าที่ผมเคยทำมาเลยมาลุ้นกันว่าจอลลี่แบร์ยักษ์นี้จะสำเร็จหรือไม่ได้หมียักษ์ที่สวยน่ากินอร่อยสมใจหรือเปล่าไปร่วมลุ้นกันโลด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำเองกินเองครับแล้ววันนี้ครับเราจะมาทำจอลลี่แบร์ยักษ์ครับผมคือไซส์ที่ผมคิดว่าจะทำนั่นก็คือไซส์แบร์บิ๊กตัวนี้นะทุกคน
เฮ้ย
นะฮะ
เอามาจากบ้านเลย
อันนี้มาจากบ้านเลยครับเรายังไม่เคยทำจอลลี่แบร์ที่ใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม
นี่จะเป็นครั้งแรกที่เราทำนะครับผมนี่คือไซส์ที่เราวางแผนไว้นะฮะ
กี่เมตรวะพี่
เดี๋ยวขอวัดก่อน
วัดก่อน
เฮ้ย
อ๋อ
หนึ่งเมตร
เฮ้ย
แปดสิบห้าเซน
คุณรู้ได้ไง
เฮ้ย
ฮะ อะไรวะ
นี่นี่
ไหนทำไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทคโนโลยีอย่างนี้นะครับผมวัดเอาไปไหนแล้วเราวัดแบบบิก
มันรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เดิมรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเอาเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยี
ใครจะไปสู้คืบแขนพี่บีได้
เฮ้ย
อ๋อ
เชี่ยเจ็ดสิบวัดหู
เอาไม่เท่าเดิมไม่เท่าเดิมไม่เท่าเดิม
อ้าวไม่เท่าเดิมแล้ว
เจ็ดสิบเอ็ดเจ็ดสิบเอ็ด
วิธีทำง่ายๆนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมตอนแรกเราต้องทำบล็อกก่อนเพื่อจะหล่อเจลลี่แบร์นะฮะสิ่งที่เราต้องใช้คือดินเหนียวนะทุกคนได้ครับทุกคนเดี๋ยวเราทำบล็อกนะฮะเพื่อจะทำการหล่อเจลลี่แบร์แบร์บิกตัวนี้เราจะห่อมันก่อนนะฮะในปกติหมีเป็นอย่างเงี้ยเอ้ยมันดูแบบงองแงงกองแกงปองแปงอ่ะมันเป็นนั่งอ่ะเรายืนอ่ะหมีเรายืนเว้ย
อืม
ถ้าคลิปนี้ถึงหนึ่งแสนไลค์พี่บี้จะสละแบบบิก
แบบบิด
ผมลงทุนได้กับทุกคนอยู่แล้ว
งั้นช่วยกันกดไลค์ให้ถึงหนึ่งแสนเลยแล้วกัน
เออ
เราทำการปั้นดินเหนียว
เอาละครับ เตรียมโพ
โอเคครับหลังจากนั้นเราเอาดินเหนียว อาจจะนวดมันก่อนนะทุกคน
อ่า
นวดครับนวดนวดนวดดินเหนียวนะฮะ เฮ้ยมันหนักมันหนักมัน
อุ้ย
อุ้ยหัก
หนัก
มันหนัก
มันหนักมันหนักไอ้น้องมันไม่หักหรอก
มันหนัก
อุ้ยหัก
อุ้ย
อุ้ยหัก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  <laughs> ทำไปก็เครียดไปว่าจะแกะยังไงวะ
ความหน้าเลยนะคะ
คำหนามันจะแกะไม่ได้เปล่า
ผมลองดูนะฮะว่าถ้าเปิดออกมามันจะเป็นยังไง
โอ้ยไม่เป็นทรงเลยพี่บี้
อุ้ย เดี๋ยวเรารอให้ดินแห้ง
แฮะ
เรารอให้ดินแห้งนะครับมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนสิ่งที่เราคิดตอนนี้คือตอนแกะน่าจะแกะยากนะทุกคนตอนนี้เราอาจจะมองไปเรื่องของเวลาหมอฟันอ่ะให้เรากัด
ชิมฟัน
มันคือสารอะไรเราลองเอาสารนั้นมาเอาแบบีกดลงไปเราอาจจะได้บล็อกมันก็ได้ โอเคครับวันถัดมาครับเรามาดูนะครับ <laughs> ผมบอกเลยว่าแข็งบางส่วนนะครับแต่ที่สำคัญคือ
เอาออกไม่ได้เลย
มันออกไม่ได้อ่ะ
มันไม่รอดเลยอ่ะ
นั่นหมายความว่าบล็อกเราก็จะไม่ได้ว่ะเฟลครับไม่ได้ครับอย่างเงี้ยดังนั้นต้องใช้วิธีอื่นแต่ก่อนอื่นเรา
ต้องรอ
ต้องลอกเอาแบบออกก่อนนะฮะ โอเคครับกลับมาในสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำนะครับสติกเกอร์ไปหมดแล้วครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนวิธีไปใช้น้ำยางพาราแทนเดี๋ยวเราจะมาทำบนนี้แหละ นอนลงไปไอ้หนู
หมีบอกถามกูหรือยังอุ้ยมันพอเนี่ย
โอเคครับไอตอนนี้ไอยางพาราจริงๆมันเคลือบนะแต่เรามองไม่เห็นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะทำให้มันเป็นสีแล้วเดี๋ยวเราค่อยทานะฮะโดยการผสมสีผสมอาหาร
ยังไงครับ ทำเป็นสียังไง
โอเคเดี๋ยวเราโรงงานนรกเริ่มต่อเริ่มต่อไปครับ
เราได้ซื้อซิลิโคนแบบใหม่มาเพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันมันเป็นแบบบางแต่เนี้ยเป็นซิลิโคนแบบหนาสูตรจากไต้หวัน
เออ
อืม
แล้วเขาก็มีส่วนผสมอะไรสักอย่างมาให้ซึ่งอันเนี้ยดูมีอนาคตเพราะมันหนืดไว้ทุกคน
นี่
อันเนี้ยแบบเดิมของเรา
อ่าเซ็ตตัวยังครับพี่
เสร็จแล้วเรียบร้อยนี่จับจับได้แล้ว
ทิ้งไว้กี่นาทีตอนนี้ชั่วโมง
สองวันได้อยู่
เฮ้ยนานเกิน
ไม่ใช่นานไปตอนนี้เราจะมาทดลองไอตัวที่เราสั่งมาใหม่เนี่ยโทรคุยกับร้านร้านบอกว่าอาจ
อืม
แบบนี้แหละ
จะต้องใช้แบบนี้มันเป็นแบบหนา
อ่า
อืม
มา
ตอนนี้ผมเปลี่ยนแผน แผนผมเยอะ ผมจะทำบล็อกมันขึ้นมาสูงๆเพื่อที่จะทำให้มันเซ็ตตัวง่ายขึ้นนะครับเพราะอย่างเงี้ยรอนานแน่นอน
ผ่านมากลางคลิปแล้วบางคนอาจจะลืมว่าเรากำลังจะทำอะไรเรากำลังจะทำไอ้สิ่งนี้นะ
อ่าจอลลี่แบร์น้อยให้เป็นจอลลี่แบร์ยักษ์เอออย่างนี้
เออ
มีอะไรผิดพลาดตรงไหน
ว่าตรงไหน
ไม่เข้าใจเลยสักครั้ง
เพลงนี้ขึ้นอ่ะ
ผิดพลาดเยอะอยู่อะ
มีหลายตอน
เพลงของ อี พี นี้
ทำงานข้างในครับ
เอาละเอาอีกทีพี่
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ข้ามเสาร์อาทิตย์เว้ยโปรเจกต์นี้จริงๆทำมาตั้งแต่วันพฤหัส
ก็คือ
คือจริงๆอ่ะ
วันนี้วันศุกร์
เรากะว่าทำวันนี้เสร็จเพราะนี่เรามีทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้วถังไนโตรเจนเหลว
เอออันนี้ในในโนเจนเหลวด้วย
ทำตัวเจลลี่แล้ว
รอเจอกันวันจันทร์นะทุกคน โอเคทุกคนนะครับผ่านมาเราทาทิ้งไว้วันศุกร์แล้วมาดูครับนี่วันจันทร์เกิดอะไรขึ้น
<laughs> หมดจานแล้ว ครับผม นี่
โอ้พระเจ้าไอ้ตรงแข็งมันก็แข็งเว้ยแข็งก็แข็งเว้ยส่วนไม่แข็งนี่คือมันไม่แข็งเลย นึกว่าวันนี้จะหล่อแล้วไม่ได้หล่อแน่นอนครับวันนี้อีกแล้วคลิปนี้ทำนานไปอ่ะ นะฮะโอเคแผนต่อไปผมจะรื้อมันแล้วก็เอามาตั้งขึ้นแล้วก็เอ่อเคลือบอีกทีหนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวเราจะทำการค่อยๆลอกนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะเอานี้ไปทำบล็อกมาดูว่ามันจะได้แค่ไหนคือตอนนี้ปัญหาตอนที่ผมรับรู้คือไอตัวยางพาราตัวใหม่มันไม่ไปเกาะกับตัวเก่า
อ๋อมันไม่เชื่อมกัน
มันไม่เชื่อมกันครับโอ้โหเราเสียกับอันนี้ไปเยอะมากมันไหลลงมาตรงเนี้ยด้านหลังอะ <laughs> ยางพาราเต็มเลยแต่ใช้อะไรไม่ได้เลยแล้วเราทำการลอกนะครับสีแดงโอ้สีแดงไม่ติดอะดีดีดีมันไม่ติดกับปูนโอ
โอ้้แสดงว่าข้างในใช้ได้พี่
โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะทำบล็อกให้กับมันอีกรอบหนึ่งแต่บนปูนปลาสเตอร์นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปกดลงบล็อกเนี่ย
เราจะเล่นปลาดินน้ำมันก่อน
ปาดินน้ำมันว่าให้มันไขได้บ้าหรือเปล่าโอ้โหเราจะต้องกั้นตรงนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวเอาปูนปลาสเตอร์ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะดึงขึ้นมาไม่ได้นวดหน่อยนวดหน่อยโอเคเออสบายดีบ้าหรือเปล่านวดดินน้ำมันเลย
ด้วยเหรอ
เออนวดดินน้ำมัน
ท้องมีร้องยังมาก
เฮ้ยคุณท้องร้องเหรอรอแป๊บเดี๋ยวพี่ทำจอลลี่แบร์ยักษ์ให้กินนะโอ้โห
โอ้ แต่หนูร้องแต่วันพฤหัสแล้วนะพี่
ทุกคนวันนี้วันจันทร์
จะได้กินปะเนี่ย
แต่เพื่อเพื่อคนดูอ่ะทำได้หมดแหละ
เออ
เออ อืม
ว่าที่ฉันทำลงไป
ว่าที่เธอทำไปทำไปเพื่อใครเออวันนี้ก็ตื่นมาด้วยความมีความสุขนะทุกคนเราจะได้นายกใหม่ที่ไม่ใช่ลุงตู่เออไม่มีอะไรล้อเลยนะถ้าอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ
ไม่สนุกแล้วเดี๋ยว
เออ ไม่หนุกแล้วปกติลุงล้อ
กลายเป็นแบบ ดูดีไปหมดละ
เออ
จบละ
โอเคทุกคนครับเดี๋ยวเราจะทำการ
เฮ้ยอันนี้
กดมันลงใน
บล็อกใหม่เหรอครับ
บล็อกใหม่ครับคน
อันนี้พี่แก้ไขอะไรมั่งพี่
อันนี้เราจะทำ ปูน
อ๋อปูนเลยเหรอครับ
เออ
เอาแข็งเลยเหรอครับนี้
ปูนปลาสเตอร์
จะเทปูนลงไปเพื่อไม่ให้มันเข้าข้างใน
มาแล้ว
เทมันลงไปครับ
เฮ้ยได้แล้ว
อ่าได้แล้ว
เสร็จแล้ว
ไปเลย มานี่เทได้เดี๋ยวเดี๋ยวคน
เทเลยเทเลย ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อุ้ยไอ้เหี้ยไอร้อนมาเลยว่ะไอร้อนไอร้อนมาเลยอ่ะอุ้ยเหมือนเดิมเลยพี่มันมันมันแข็งเร็ว
แล้วเราจะยกมันออกได้ใช่ไหม
เวฟเวฟไม่รู้พี่ <laughs>
ตอนนี้แบบิกติดแล้วทุกคน
เอาออกไม่ได้
มือมือมัน
เอาออกได้ไหมพี่ อ่าอ่าอ่ามาอุ้ยเชี่ยมันแข็งแล้วอ่ะ คือเอาไม่ออกใช่ไหมตอนนี้
ไม่ออกครับไม่ออกครับไม่ออกครับ
ฉันเอาไม่ออกแล้ว
เฮ้ย
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงนั้น
ได้แล้ว
เออนิ้วนิ้วพี่ยกขึ้น
ทำนิ้วทำนิ้ว
โอ้
ยังไม่ได้ตัวหมีเลย
ทำความสะอาดปูน แล้วเรานี่เป็นบ่อเกิดแห่งชัยชนะเลย
โอเค
เนี่ยครับล้างซิลิโคนเรียบร้อยจากนั้นนะครับเอามันวางลงอย่างนี้ นี่
เริ่มเริ่มดูดีขึ้นแล้ว
นี่
ดูดีแล้วดูดีแล้ว
ได้แล้วโอ้ยได้บล็อกมันแล้วต่อไปเราจะทำการเอาวุ้นใส่มันแล้วนี่เราใช้เวลาทำบล็อกมาสี่วันวันนี้คือวันที่จะรู้แล้วว่าจะเป็นยังไง ต่อไปครับเราจะมาทำให้หมีของเรามันเป็นเยลลี่ให้ได้หลังจากที่เราได้บล็อกแล้วนะทุกคนโอเคสิ่งที่ต้องมีเจลาติน เตาแก๊สน้ำตาลเพื่อให้มันหวานสีผสมอาหารเพื่อให้มันสีสวยๆเราทำแบบหยดไหมหยดเปาะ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 มันสีมันหยดคุณเคยดูลูกแก้วไหม
โอเค อ่ะ
ให้มันเหมือนสีที่อยู่ในลูกแก้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เมื่อกี้สมมติเขาตอบว่าไม่เคยดูอ่ะ
ผมก็จะขอบคุณอ้าวจัดมา
แกไงระเบิดไหมเราจะไปสู้
แรงดีแรงดีแรงดีโอ้เราทำการใส่น้ำขอกระบวยกระบวยคนน่ะ
อะไรอ่ะ
โอเคทุกคนใส่น้ำลงไปแล้วจากนั้นผมจะทำการใส่เจลาตินผมจะทำอยู่ทั้งสองรอบผมจะใช้สักประมาณสี่ถุง
ต่อน้ำเท่าไหร่
ต่อน้ำหนึ่งนาทีในการเทมึงไปเรียนไหนมา
หนึ่ง ไม่
เก็บสูตรไป
เฮ้ย
เพราะสูตรมันอยู่ในหัวแล้ว สูตรที่มีเหรอ
แล้วเนี่ยดูหน้าคนทำเนี่ย
บิวสาวว่าตั้งใจว่าอย่างดี
เขาขอโทษเขาขอโทษเขาขอโทษ
น้ำตาลใส่เลยไหม
ใส่ไปเลยน้ำตาลอ่ะถุงหนึ่ง
ถุงนึงเราอย่ากินหวานเยอะ ตาลหนึ่งกิโล เราจะทำให้น้ำมันเดือดเดือดมันละลาย
คุณคือใครเนี่ยคุณมาสอนเชฟคุณคือใครเนี่ยฮะ
ผมคือคนที่คิด
โอ้หน่วย research นี่
อ่าหน่วย research
เออลืมไปโอ้ยผมขอโทษเราจะคนจนกว่าน้ำจะเดือดนะทุกคน เราจะเทตอนไหนตอนมันเริ่มเย็นเหรอ
ไม่พี่เราก็เทมันตอนร้อนๆนี่แหละ
อ้าวยางพี่ก็พังสิ
อ้าวถ้าอย่างนั้นก็เทตอนมันอุ่นๆก็ได้มันยังไม่เซ็ต
ยางพี่มันก็เริ่มอ่อนสิ
กับเย็นแล้วกัน
โอเคอันนี้ก็พอได้อยู่
เออมึงกำลังทำ
เดี๋ยวเราจะทำการพักสิ่งนี้นะฮะมันมีโอกาสจะเป็นวุ้นได้นะครับทุกคนจังหวะนี้ฟังเพลงของ Bie The Ska กันครับ
น้องทำให้พี่หวั่น
อาจารย์ไม่ปิดแก๊สเหรอเนี่ย อาจารย์
บอกว่าให้ปิด
โอเคครับทุกคนเราจะทำเพิ่มนะ
เราต้องฟัง
คือขาดอะไรไปครับพี่ไม่แน่ใจมัน
เจลา
ไม่
ข้ามข้าม
ตินอาจจะน้อย
เจลาตินไม่พอครับ
ขั้นตอนเจลาตินมันไม่พอด้วยแหละ
เดี๋ยวเราจะเพิ่มเจลาตินก่อน
เอาเอาคนนี้ก่อนไหมพี่มันจะไม่
ใส่เพิ่ม แล้วตั้งน้ำนี้ให้เดือดทีแล้วใส่นี้เข้าไปได้ยกหม้อใส่ที่เดิม
เราจะทำให้วุ้นมันแข็งเมื่อกี้เราเทสดูมันยังไม่แข็งพอนะฮะโอเคครับเราทำการคนมันนะทุกคน มันเข้ากันก่อนเปิดไฟครับโอเคทุกคนเดี๋ยวเราทำการใส่เจลาตินเข้าไปครับ คุณกลัวมันไม่หวานเหรอ
ผมรู้นะว่าคุณกำลังจะทำอะไรอ่ะ
หวานแน่นอน
เน้นๆไปเลย
หวานเจี๊ยบจ้า
โหเธอหวานเจี๊ยบ
โอเคครับเราทำการคนนะทุกคน ต่อไปนะครับเราจะทำการเอาสีผสมอาหารมานี่คุณอยากให้หัวมันเป็นสีอะไร
สีส้ม สีส้มครับ
หัวส้มครับโอเคนะส้มรักพ่อ
หัวส้มนะ
ฮะคุณจะใส่ยังไงใส่อย่างนี้เหรอ
พ่อ
ส้มรักพ่อไหม
โอ้ยเล่นแล้ว
อ้าวเชฟไม่ต้องใส่ในนี้เหรอ
นี้คุณไม่รู้อะไรหูสีอะไร
โอ้สีสีเขียว
หูสีเขียว อันนี้สีม่วงเป็นอะไรแขนไหมหรืออะไร
ตัว
ตัวสีม่วงเหรอ
ใช่ครับ ตัวม่วง
เท้าสองข้างเลยป่ะ
ขาวอ๋อฟ้าเลย
อ่า เหลืองต้องแขนป่ะ เฮ้ยเป็นการใส่สีผสมอาหารที่แปลกที่สุดตั้งแต่เคยเห็นมา
เรียบร้อยครับ
อ่าเรียบร้อยเชฟ
ปิดอ่ะจากนั้นเราตักครับ สวยงามแน่นอน
พี่ก๊อฟนั่งลงก็ได้นะพี่
ปนครับแต่มัน
อ๋อตั้ง
มันจะปนแบบสวยงามครับคุณเข้าใจไหม
อ๋อ
อุ๊ยทำไมไม่ออก
ต้องเอาสีนี้ไปด้วยสีนี้ไปด้วย สีนี้ไปด้วย โอเคเท่านี้เราเท่านี้แหละต่อไปเราแรปมาแรปข้างบน
แบบนี้ต้องเป็นยังไงอะพี่
Yo yo what's up yo
และไนโตรเจนจะไม่กัดพลาสติกนี้จนละลายใช่ไหม
อ่า ไม่ครับ
ไม่คือไม่กัดหรือไม่รู้
ไม่รู้ครับ
อีกเรื่องยังเพิ่งกดดิ
โอเค
เออมึงดึงไว้ดิ
ตามธรรมชาติมา
อ๋อเราไนโตรเจนไว้ข้างบนแล้วมันไปเกี่ยวอะไรกับน้ำข้างล่าง
มันจะทำให้พื้นที่บริเวณนี้เย็นมันจะเย็นเร็วขึ้น
เอาละ
ไอ้น้อง
เอาลองดู
มันไม่ได้โดนอันนี้โดยตรงมา เราไม่สามารถเอาไปใส่ในตู้เย็นได้เราใช้วิธีนี้
อันนี้คือทำให้มันเย็นเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับทำให้เย็น เย็นไหม
เย็นครับ
จับเอง
ตัวตัว
นิดนึงนิดนึง
ยังไงต่อครับเชฟ
มันยังร้อนอยู่เลยวะ
ต้องใช้เวลาเยอะเลยกว่ามันจะเซ็ตตัว
อืมอีกไกลเลยพี่แค่แขนยังไม่ยังไม่เซตตัวเลย
โอเคครับทุกคนเราเร่งปฏิกิริยาความเย็นครับโดยการเอาไนโตรเจนเหลวซัดมันลงไปตรงนี้เลย โอเคครับผมอ่าเจลลี่แบร์ของเรายักษ์น่าจะเย็นเรียบร้อยดูทุกคนเย็นระดับแบบเย็นเราใส่ไนโตรเจนเหลวเย็นจนเย็นน่ะ
ยังไม่เย็นพี่
นี่เราจะทำอะไรอ่ะเราจะเอาออกแล้วเหรอ
เราจะต้องแงะมันออกแล้ว
พูดจริงปะเนี่ย
อ่ะ ยกไปเลย
พี่ยกไปตรงนู้นไหมพี่
ยกไปยกไป เออ ได้อ่ะ
แตก อันตรง
มันจะเป็นหมู
คอคอหักคอหัก
อุ้ยคอหัก
เดี๋ยวเรามาดู กันว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคน
อ้าวทำไมหน้าบี้
เอ้า
มันยังไม่แข็งเลย
น้ำส้มหมีเหรอน้ำส้มหมีเหรอ
ส้มหมี
ที่เราทำที่เราทำมาสี่วัน
เราทำส้มหมี
จริงหรือเปล่า เรามารอลุ้นนะว่าจะเป็นยังไง
ไหวไหวเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ใครเนี่ย
มันติดอ่ะ
เฮ้ย แล้วแล้
ว
มึงใครอ่ะ
หัว
ก่อนอุ้ย
เฮ้ย
นั่นทัวทัวได้อุ้ยมันดาดมือพี่
เหมือนลูกตับ
แขนอยู่ไหน
นี่แหละคือพวกแขนทั้งหลายเนี่ย
มันเป็นวุ้นแล้ว
รวมมาเป็นทุเรียนเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยทำไมเหลือแค่นี้เหรอ
เราต้องมองมันเริ่มเลย ดูดูขาดิดูขาดิ
ไอ้เหี้ยขาไม่เน่าแล้ว โอ้ย
เฮ้ยนี่ไงขาด้านนี้สวย
สวยแล้ว
ไอตัวกระดึ๊บอ่ะ
โอเคครับนี่คือจอลลี่แบร์ยักษ์ ทำเองกินเองที่เราได้บรรจงทำออกมานะครับ
ใช้เวลากี่วัน
เวลาสี่วัน เสียแบบิกไปหนึ่งตัวสีลอกหมดแล้วดูนะครับลอกหมดแล้วลอกหมดแล้ว
พอจะตีเป็นงบได้
งบ อันนี้ก็หนึ่งตัวแล้วราคาแบบิกไปตีเอาไนโตรเจนเหลวเท่าไหร่พันหนึ่ง
ไนโตรเจนเหลวพันแป้งอะไรนะ
ดินเหนียวห้าร้อยยางพาราสามพันห้าสีผสมอาหารสองร้อยปูนปัตเตอร์อีกห้าร้อยเจลาตินพันหนึ่งน้ำเปล่าไม่คิดน้ำตาลสองถุง
ทั้งหมดนี้รวมๆเกือบหมื่นอ่ะ
เกือบหมื่นนะครับคือสิ่งที่เราได้
น้ำแบบบิกอ่ะ
นี่หนึ่งหมื่น
หน้าตาภูมิใจ
สิ้นหวังกันจังวะ
ขอช้อนนะครับขอช้อน
อุ้ย
ขอกินลูกกระตาไปก่อนมันอารมณ์เหมือนกับปีโป้นะปีโป้
ก็ปีโป้เขาก็ใช้วุ้นอะไร
นะฮะได้นะ นี่ครับ หืมหนุบนะ
หนุบนะหนุบเลยอ่ะ จริงมันไม่แย่เนี่ย
เฮ้ยอร่อยนะทำไปเล่นไป
ลองนะ
เฮ้ยเนอะของดีเฮ้ยของดี
ทำมาดิ
เอาชิมก่อน
กินได้จริงใช่ไหม
เออกินได้กินได้กินได้
ได้แล้วเนี่ย
นุ่มนะแต่ว่ามันจืดอ่
ะบิวตรงไหนตับพุงไหมบิว
นี่พุงดีกว่า
อร่อยนะ
ใช่
ไอ้นี่ว่าอะไรนะนี่คืออะไรนะซอยจุหมี
ซอยจุ
ซอยจุหมี ดีอันนี้ดิ
เฮ้ยซอยจุ
ซอยจุ
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
ลายพุ่ง
เฉาก๊วย
อืม กรอบ
อะไรนะ
เคี้ยวก่อนเลยเหรอ
จอลลี่แบร์ยักษ์ของเราสำเร็จนะทุกคน อยู่ที่ทุกคนตัดสินชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอยากให้เราทำเมนูยักษ์เมนูหน้าเป็นอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแบร์บิกเราด้วยถ้าคลิปนี้คนดูเยอะเดี๋ยวเราเอากระทะยักษ์มาทำเลยดีกว่า
เฮ้ย
มีแล้วนะครับสั่งมาแล้วนะครับดูเมนูยักษ์อะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายจุ๊บ
น้องทำให้พี่หวั่นไหวโดนอกโดนใจฉิบหายแล้วไงผัวน้องโทรตามไหนบอกไม่มีใครตอนที่ถาม